อยู่ตำแหน่งผู้ใด ก็อยู่คนเมาอ่ะนอนกับนักวิจัยพอออกแล้ว นั่ง พันโอ้กูไปตึ้งไม่ใจโลไอ้เลยกูไปเหี่ยวบอกกูเหี่ยวกันตกกอกันอ่ะคนรักอะไรล่ะ นั่งบอกอะไรล่ะคือนี้ นั่นล่ะเล่นดีคนเราพูดอะไรต้องได้รู้ผมเป็น น่ะแม็กไปพอดี ชาแม็กไม่ขายเออเขาได้ได้ได้ไปเยอะรู้ก็ได้ไปเยอะรู้ก็ได้ แค่เล่นงานเออ ไปเยอะรู้ก็ได้ ลุงนัดว่าอาจารย์มึงอยากใส่หูกันแล้ว ไอ้ดูกันนอนล่ะไม่ลงได้ไอ้นี่ก็ไม่ไล่ นี่โอ้ บอกกูเหี่ยวใจหูก็ คนนั้นตกกอกันมาปลื้มไม่ได้นั่งผมไม่หวางเดี๋ยวใจหูผมเรียกกันไม่ปลื้ม มันตึงช่วยมือกูกูว่าไอ้ต้อยไอ้ตามลูกบาวันตาบอดจริงไว้ มาจริงกันนะครับ เอ็นเดียวแม่หน้ากาบ ลงในรูเต็มเต็มเลย ก็คนเมาอ่ะ ไปเยี่ยวใจหูเขาเออ กูเล่นเล่นไปน้อยไปเยี่ยวเออลังก็ไป ไปเยี่ยวตรงโน้นแล้วเด็กเกษตรลงมาน้อย เด็กโรงเรียนเกษตรใช่ไหมเออ พูดมาแต่เยี่ยวอยู่มาตะเกียนใกล้กูแล้วร้องเพลง ร้องเพลงแต่เดียวแค่ดู ไอ้ลูกกระจูมันโดนหัวใจ จะเล่นแม้ว่ามันจะเล่นแค่ไหน ไม่เคยเห็นใครที่ใครมันเกี่ยวแบบนี้ เพลงของใคร อีปลีที่ทำยัยนะ อีปลีเออ นั่งอีไตวะ นี่เออกูโบยไตแต่แรกลูกมาเรียนอยู่เกษตรเนี่ย น้าเบ้ามาจากกรุงเทพตามมาลูกเจ้ามึงเรียนอยู่นะกูเรียนเกษตร โรงเรียนไหนเขาเกษตร กูอ่านเป็นเกษตรใช่ไหม เกษตรอ่านเป็นเกษตรเนอะ โอ้ยไตเนี่ยมันไกลๆกันเหมือนเกษตรเราเกษตรนั้น ฮะ นี่เออ นายดูจริงที่ตำปลืออยู่ไอ้ใบนุกกันปืนไอ้นี่อย่าไปเคลียร์ได้ได้อันนี้แค่บุญกัน อัน แค่ร้อยอยู่แล้ว นุนุกเลยลูกลูกนัดได้ได้เป็นนายร้อยแกก็บุญตั้งไว้ว่าเดี๋ยวเออลูกกูเป็นนายร้อยย้ายไปอยู่ปัตตานีแล้วกูรับไปเล่นนักคืนเราต้องแก่นะประวัติครูหมอช่วยให้ไปอยู่ยะลาโป ซอยอยู่แค่บุญไว้ย้ายปัตตานี ก็ไปอยู่สักทีนุก อ๋ออันเอออยู่ระยองอยู่ไรโจ้นุ อันนี้เออ น้อยควนดูใหญ่อันว่าเปือนลงมาแต่หน้าแย้มว่ามาแต่น้อยว่ามาแต่กับประจวบก็ มาตึงไปตบด้านโรงละเอียดลูกเดียวลูกเดียว ไหนไหนนั่งอะลูกมองแล้วง่ารู้จักมั้ย ไปน้อยแกมาเลยนั่งต้มนวม อันโอ้ แควนยายอันว่า นี่โอ้ ว่าป้อมนี่ไหนไหนนั่งเขาก็รับมึงว่ากับ พอได้แจ้งแกว่า ยิ้มไม่ได้ไหนนั่งใหญ่ใต้โลบ ที่ใต้โลบเออ แกที่ใต้โลบกูตั้งแต่นี้แกว่า ยิ้มระกิดแกแกจับตัวจับเอาที่ใต้โลบกูยิ้มกันนานใต้ได้โลบใต้กับเรื่อยหลังตีรอยนี่ก็แค่แกจำตรงนี้โลก ยังไงไกวใจใต้กับใคร คนแก่นี่ หัวใหญ่เออแต่จับต้นไม้กรองใต้ไม่ได้ออกกรองไม่ออกมาเลยโลกพวกนุ่มไววันนี้ใหญ่เด็กเจอก็ไว้กรองมาเหลี่ยมมันได้หวะกรองน้อยกรองดัด ซื้อมาแต่น้อยห้าต้อยเนี่ยวะ ซื้อมาแต่ห้าต้อยเยอะ นกอีไตคนแต่นี่แหละจริงทีนี้พ่อแม่